ในตอนต้นก็ทำบาปอกุศลมาเหมือนกันต่อมาที่ท่านดีที่ก็อะไร ก็ดูว่าท่านปฏิบัติอย่างไหนท่านจึงได้เป็นพระอรหันต์ก็ทำตามท่านมันก็หมดเรื่อง ต่อไปอนาคตังญาณ ผู้เหตุการณ์ข้างหน้าของเราของเพื่อนบ้านของสถานที่ ชาติหน้าตายจากชาติชาตินี้แล้วจะไปเกิดที่ไหนมันบอกชัดเลย สำหรับในชาติปัจจุบันการทำมาหากินแบบไหนวันหน้ามันจะรวยแล้วมันจะจนขาดทุนไม่เท่าไหร่อนาคตังญาณบอกหมด ญาณนี้ไม่ช่วยไปสวรรค์เป็นนรกอย่างเดียว ช่วยการทำมาหากินให้ทำได้คล่อง แล้วก็ปัจจุบันญาณอันนี้แก้ไขกันกันห่วงใหญ่ อย่างพวกที่มานั่งที่วัดเนี่ยมาอยู่ที่นี่ห่วงบ้าน เวลานี้ทางบ้านใครจะเป็นยังไงบ้างขาดทุนได้อย่างไรการค้ามีความอยู่เป็นสุขไหมก็หรือว่าน้ำท่วมท่วมจริงไหม ให้ปัจจุบันญาณดูไปเลย ถ้าได้วิชาสามก็ไปก็ดู ถ้าได้มโนทิไปเลยไปบ้าน ไปดูว่าเวลานี้ใครมันเป็นยังไงบ้างอยู่เป็นสุขเป็นทุกข์แบบไหนคนที่สั่งเฝ้าบ้านไปไหน ไอ้ผัวที่อยู่ที่บ้านมันมีเมียมากหรือมีเมียน้อยยังไงวะ นี่ครับ มีเมียน้อยไม่เป็นไรมีเมียมากไม่ได้จับเนี่ย จะรวมความว่าเขาอยู่เป็นสุขเป็นทุกข์กันขนาดไหนปัจจุบันญาณบอกได้เลยมันไม่ต้องห่วงกัน และก็ยถากมุตายาน เรามีความสุขและมีความทุกข์คนอื่นมีความสุขและมีความทุกข์เพราะกรรมอะไรเป็นปัจจัย ยถากมุตายานจะบอกญาณทั้งหมดที่มันบอกแบบโทรทัศน์นะ ทำให้ตามนั้น ภาพที่เราเห็นทั้งหมดมันเป็นภาพดูในคล้ายๆดูในจอโทรทัศน์ให้ชัดเจนแจ่มใสตามนั้น ก็บอกวิธีการแล้วว่าถ้าจะชัดนี่มันไม่ยากถ้าเราไม่โง่ และในการที่สองทุกคนอย่าท้อแท้ต้องคอยครูคุม ถ้าคนยังไปบ้านไม่กล้าทำหวังของครูคุมชาตินี้ก็ลงไปปีใหม่ เพราะกำลังใจไม่พอ มันจำเป็นที่ต้องคอยครูคุมเพราะสมัยก่อนไม่มีใครเขาสอนกันก็ยังทำได้การจะต้องการความดีให้ตัดสินใจตามพระพุทธสัมมาสัมพุทธเจ้า ขั้นแรกจะบอกจงไม่มีกังวลคือไม่มีห่วง เวลาที่เราทำต้องคิดว่าถ้ามันจะตายได้เวลานี้ก็ยิ่งดี เราไม่ต้องการร่างกายตายเวลานี้อย่างเร็วไปสวรรค์อย่างกลางมนิพพาน ถ้าจิตใจเองอย่างกลางไปพรหมโลกอย่างดีพระนิพพานถ้าจิตใจเราไม่ต้องการมนุษย์โลกเทวโลกพรหมโลกตายเมื่อไรก็ปฏิพานเมื่อนั้น เขาต้องตัดสินใจกันอย่างนี้มีอะไรนิดมีอะไรหน่อยกลัว ถ้านั่งกลัวแบบนี้ก็จะกลัวสวรรค์กลัวพรหมโลกกลัวนิพพาน ถ้ากลัวสามชั้นนี้ไปไหนก็ต้องไปอเวจี เพราะนั้นขอทุกคนให้ตัดสินใจได้ก่อนก่อนอย่าทำมันจะไปนั่งกลัว เรากลัวมันก็ตายไม่กลัวก็ตายใครมันเกิดแล้วไม่ตาย ถ้าเราจะตายด้วยความดีทำไมไม่พร้อมใจที่จะต้องตาย ตัดสินใจตามนั้นอรบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน เทศมาในการบอกสามอีกสองนาทีแล้วก็ขอจบ ในที่สุดธรรมเทศนานี้อาตมาภาพขอตั้งสัตยาธิฐานขององค์พระศรีรัตนตรัย มีพระพุทธรัตนะธรรมรัตนะและสังฆรัตนะทั้งสามรายการ ขอจงดลบันดาลและบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านมีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล และจงเจริญด้วยจาตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ มีอายุวันนะสุขะพละและปฏิภาณหากทุกท่านจงประสงค์สิ่งใดก็ได้สิ่งนั้นสมความปรารถนาในทุกประการ อาตมาภาพรับทานวิสัชนามาในธรรมมีคาถาก็ขอยุติพระธรรมเทศนาลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
หันมยังสาธุการังสัทธามาเส สาธุสาธุสาธุ
หก มันยิงได้สองพันห้าร้อยเมตร เลยไม่ต้องถูกสักลูก มันยิงหมดลงรอบหมด มันกะทลายให้ได้เป็นกองร้อยใช่ไหม กะถล่มให้ทลายตัวได้ไม่ลงสักลูก ที่ไปจักรพูดวันนั้นบอกว่าทหารเลยเอาเป็นบังเกอร์หลบลูกปืนใหญ่ไปเลย ท่านก็สวดได้มันไม่ลงทะลุปืนใหญ่อย่างเดียวเป็นคอปืนใหญ่แถมอากายิงเข้ามาก็ไม่เข้า ผิดหมด ผืนเล็กนะ ถ้าผืนใหญ่นี่คุ้มได้ไม่ได้ถ้าผืนเล็กคุ้มได้ ฮะฮะ อ้าวน้อยแน่ เออ นี่บอกชัดเจนดีบอกจะนั่งเล่าตรงนี้ ถามมันตั้งเท่าไร ห้าร้อยเมตรครับมันเข้ามาตั้งแต่ คือชาวบ้านมาแจ้งตีสามเข้าใจว่ามันเข้ามาก่อน คือมันเข้ามาเมื่อไรก็ไม่รู้ นี่ที่มาชาวบ้านมาแจ้งตีสามมาเรื่องเป็นนี้ ไอ้ทหารยวนคนหนึ่งมันมาขอไม่จุดไฟเพราะจุดยา เขาเลยส่งไฟแช็กให้มันก็ส่งบุหรี่แล้วก็ไม่รู้ทหารใครกลางคืนนะ มันใส่หมวกกะโหลนะ พอมันมันจุดแล้วก็ใส่เป๋า บอกแกบ้านบอกแกมีอันเดียวขอไฟแช็กมันก็พูดออกมาเป็นภาษายวนไม่รู้ พูดภาษาภาษายวน มันลักมันยิงปืนพึ่งพึ่งพึ่งตอนนั้นเลยหลบข้างในมันแกยิงลงนะ ถ้ายิงหน้า นี่แกก็เลยหาทาง หาทางทำไมรู้ไหม หาทางลงหลังบ้าน ลงค่อยๆลงมาดูมันอยู่ที่ไหนเมื่อเห็นมันอยู่ข้างนอก มันมันอยู่รอบๆข้างนอกแล้วก็มันขดสนามเพาะบางตัว เดินแกก็ย่องลงหลังก็ค่อยค่อยๆเลาะมาหาทหารที่กองร้อย ไอ้ทหารที่กองร้อยจะออกไปดูว่าจริงหรือไม่จริงเอาพ่อไปจากฐานมันยิงเลย มันอยู่แค่ห้าร้อยเมตร ก็เจ็บไป ก็บาดแค่บาดเจ็บ แล้วก็ตอนนี้ไอ้ ผู้บังคับหน่วยมันโมโหนะ จึงขับรถปิกอัพออกไปเสร็จ แปดคน รถปิกอัพเป็นลาย ทีหลังพอพอพอตอนตอนเช้าเกิดยิงกันมันก็กะเล่นในกองร้อยนี่กองร้อยสุดทางที่เขาตามมาไป ก็ปืนคอตั้งอยู่เป็นตับแล้วก็ปืนใหญ่ห้าร้อยเมตรเป็นความจริงไม่ต้องใช้ปืนคอ อาก้าก็เหลือแหล่แล้ว แต่ว่าอาก้ามันยิงฐานไม่เข้าใช่ไหม ใช้ปืนใหญ่ปืนคอบอกตกรอบหมด ที่ว่าห้าร้อยเมตรค่อยๆวาง การทาปืนปืนใหญ่เป็นคอนี่มันแค่นี้มันผิดไม่ได้แล้วไม่มีทางผิด แต่ว่าถ้าระยะไกลที่สุดก็สองลูกลูกแรกต่ำไปถ้าลูกสองสูงไปลูกหลังลูกหลังตมลงละ เพราะนี้ตั้งแค่นั้นบอกลงรอบฐานหมดที่ประจักษ์มันบอกไอ้ตัวนั้นเลยใช้บังเกอร์ บังเกอร์เป็นที่หลบหลบกระสุนเป็นใหญ่แต่เมื่อสวดจะเป็นเล็กเลย เข้ามามันก็สวดเข้ามามันก็สวด มีแต่คุณบอกไปเจอมีธงอันเล็กอยู่อัน เก่าแสงเก่า ขึ้นไปบอกธงอะไรว่าไม่เปลี่ยนทุกทีบอกเปลี่ยนไม่ได้ธงพ่อบอกโอ้ตาย แต่เราให้สองทับผืนนะปีที่แล้วไม่ไม่ได้มากเลยเพื่อเราไม่มั่นใจไม่แน่ใจว่าพลทหารรู้จักหรือเปล่า แต่ว่าไอ้ไอ้ข้าราชกองพันสามนั้นมันรู้จักเราให้ธงผืนใหญ่ประจำกองร้อยกองพันปกติไว้นะ นี่เวลามันไปฐานมันก็เอาไปด้วย ไอ้นั่นก็ถูกยิงเหมือนกันอยู่ห่างสี่กิโลเกือบสามสิบนัดไม่ลงอีกอัน มันถึงได้ไปไปเยี่ยมมันปีที่แล้วดูพิจารณาบอกหลวงพ่อพักธงเนี่ยขอไปผืนเล็กๆได้ไหมฐานใหม่ ถ้าไปฐานจะใหญ่ลำบากก็ถือมาทำธงเล็กขึ้นมา เยี่ยมบอกว่านั้นท่านก็อยู่ด้วยคนทองอยู่ด้วย ว่ายิงมาแค่สี่กิโลมันเข้าไม่ได้ ไอ้เบื้อกนั่นก็ไม่บอกเราแล้วบอกไอ้คนนี่หามันบอกกูผมจะบอกอะไรพอรู้แล้ว ให้ยาวไอ้โกรธ อันนี้วันนี้ก็พูดไม่ได้เรายังไม่พร้อม ไม่ใช่ธงเรายังไม่พร้อม ไม่ใช่เรายังไม่พร้อมเราพูดไม่ได้หรอกเพราะว่าทหาร เตรียมนี่ทหารเตรียมพร้อมแล้วนะ ถ้าพวกนี้ก็ระบายออกได้แต่ว่าเราต้องบอกอัตราเขา เจ้าของบ้านต้องเขียนป้าย
ตอนนี้มีข่าวลือค่ะ
ทำไม
ทางจันทร์บอกว่าพวกจันทร์ต้องย้ายไปอยู่ระยองมั่งอยู่เมืองชลมั่ง
เอาไม่ใช่เขาเลยนะเขาต้องเตรียม
นะ
เขาเตรียมไว้ก่อนถ้าเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงๆแล้วก็จะเขาจะกะที่ไว้ดีที่ไหน หมายความว่าถ้ามันมันคับขันจริงๆนะ ถ้าคับขันจริงๆแล้วก็จะต้องย้ายไปอยู่ที่ไหนนี่เขาต้องเตรียมก่อน ไม่ใช่ข้าศึกมาไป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 มันนอนที่ไหน แต่ว่าอย่างนี้เขาต้องวางแผนไว้ก่อนถ้าคับขันมันยังไม่ถึงขั้นเข้าต้องปะทะกันหนัก เป็นถ้าจะไม่ปลอดภัยจะให้ไปพักตรงไหนก็หาไว้ก่อน จะเพื่อย้ายไปก่อนนะ แบบไอ้พวกอะไร ข่าวลือ เอาย้ายย้ายข้าศึกจะมาไปมันเป็นสองสามพันตังหมดกลับมาใหม่ ไปที่แล้วมาเขาเขาไล่ฟังที่ก่อนที่เที่ยวก่อนนะ อาย้ายย้ายไปไปสดตังหมดกลับมาใหม่ ตอนนี้ก็มีอยู่พวกนึง แล้วพวกเมียตำรวจเนี่ยมันเป็นกระต่ายเตรียมตูม ถ้าทางเขาคึกคักมันไปก่อนไอ้พวกนั้นก็นึกว่าไอ้พวกเมียตำรวจไปก็ต้องไป แต่ไอ้พวกไม่งั้นมันดูเมียทหาร ถ้าเมียทหารย้ายมันย้ายแน่ละไอ้มันมองดูตอนเมียทหารไม่ย้ายก็ยังไม่ย้าย เขากะไว้ก่อนว่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้นคนจำนวนเนี้ยมีจะเท่าไหร่นะ แล้วกะสถานที่ว่าไปอยู่ที่ไหนบ้างจะได้ไม่ขลุกขลัก เท่านั้นเอง ถ้ามีธงไว้มันจะจะต้องย้ายเลย แต่ว่าวันนี้พูดอะไรไม่ได้พูดโฆษณาตัวเอง รายการที่สองของเราก็ไม่พร้อม ต้องจัดให้ทหารสุดทางทหารมันครบใช่ไหม นี่ก็ไอ้การโฆษณาตัวเองนี่ก็ไม่ดี ไม่ไม่ไม่มีอะไรดี อันนี้เพียงเขาเขาพูดมาแล้วก็พูดไปที่ทางฐานแนวหน้าก็ยันมา ตอนนี้ไอ้ผู้เข้ากองวาวานนั่นที่ตามไปอยากได้เมื่อวานเนี่ย พ่อมันมีติดมาเลยไอ้เราก็เพิ่งแจกทั้งหมดครับ เราก็เคลื่อนตรงนั้นเพื่อที่กองคับการหมดใช่ไหม ตอนนี้ยังสั่งให้ผู้กองนี่ไปบอกมึงไปวันนี้แล้วพรุ่งนี้ให้ถึงไอ้พวกนั้น ให้ถึงไอ้ผู้บังคับการให้รีบแจก มันรีบตามไม่เอาลูกตาถอดหมวกนี่ของลูกศิษย์พ่อมีเหรียญแหน่ติดหมวก <laughs> ตามพ่อไม่มีติดมาเลยครับไอ้เราก็ไม่รู้เรื่อง รู้ก็ติดไปสักอัน ยังไงไงมันอยู่ด่านหน้าสุดเลยเนี่ย ต้องถึงมันก่อนแล้วก็ไอ้ข้างหน้าก็เงียบปิด ถ้ามันย่องมา แล้วระหว่างที่เราไปมันก็อยู่ ไอ้ค่ายเสืออิสระนะโยนมันอยู่ แต่นั้นน่ะห่างจากเขตเราไปห้าร้อยเมตรเศษ ไอ้ที่เรายืนอยู่ต้องไปอีกหนึ่งกิโล จนถึงเขตเราใช่ไหมนั่นก็อีกไม่เกี่ยวกัน มันก็กลัวมันมั่งสิ นะ ไอ้เรานั่งอย่างนี้กลัวอะไรนั่นไอ้ข่าวว่าย้ายอย่าเพิ่งรีบย้ายนะเขาสั่งซะก่อนนะ เดี๋ยวไปตั้งหมดจะกลับมาตั้งตัวใหม่นะ
แต่หนูไม่ย้ายแน่หลวงพ่อ
เออ
หนูชักธงอยู่บ้าน
ในบ้านเดียวไงเขาก็ไล่ด้วย
ก็อยู่ในบ้านแล้วหลวงพ่อ
ไม่ไม่เข้าไม่เข้าถึงหรอก เมื่อกี้นี้ก็ขึ้นไปหาสมเด็จท่านท่านนี้บอกว่า ให้สั่งทำลูกเข้าปานอีกหมื่นนะท่านสั่งมาแล้วว่าทงนี้มาทำถึงแสน ท่านพูดตั้งเขาก่อนที่เชียงรายแถวเท่าไรสักหมื่นเท่าไหร่ บอกพันพอไหมครับ บอกทำพันก่อนก็แล้วกันแต่มันต้องถึงแสน เมื่อกี้ขึ้นไปสั่งให้สั่งทำพยัญหลวงพ่อปาน ก็หมดแล้ว ไม่เหลือไว้แจกให้สองสามบ้านนะบ้านไม่เคยไม่เคยนะ แล้วก็นอกนั้นถ้ามีหลายบ้านเราไม่ต้องมีไม่ต้องไม่ต้องมีรูปปานได้เพราะว่า คุ้มเขาคุ้มอยู่แล้วทองเล็กนะ อันนี้เขาเห็นรูปพ่อปานเขาไม่เห็นรูปพ่อปานเขาเกิดไม่มั่นใจดิ ไอ้กำลังใจอยู่ตรงนี้อีกนะ แล้วที่ขึ้นไปท่านบอกทำให้ไม่นานนั้นลูกเอ้ยก็ทำสิบนาทีก็เสร็จ สมเด็จใหญ่เขาที่ท่านประชุมกันเขาบอกท่านจะทำเอง บอกสั่งทำด่วนลูกพายันพระปันสั่งทำหมื่นด่วน ถามทำไมเขาติดพื้นนี่คนนี้มันไม่มีจิตมันใจมันเสียว่ะ นี่แน่ แต่ที่ที่คุ้มอยู่ก่อนนั่นก็คือพระยันมหาชัยสงครามนะตอนนี้ผืนเล็กไปชักจะไม่เคยโก้เลย ใช่ไหม
แล้วที่ที่ลูกมีอยู่แล้วเราเอามาติดเพิ่มได้
ได้ไม่เป็นไร ให้เพิ่มเนี่ยค่าเพิ่มมันแสน
ลูกมีอยู่แล้ว
ที่มีแล้วนะพิธีการติดนะ ไอ้พิธีกรรมติดเนี่ยมันสองแสนนะสมบูรณ์ เออได้
ให้ลูกได้สองแสน
เออเอาน้อยนะหากินต่อเลยวะ เออ นี่ก็เขาก็มาก็จะถ้ามาเย็บแล้วก็กลับกราบไปก่อนแล้วก็เย็บติดไม่มีอะไร
เอาถึง
เห็นเย็บได้ที่บ้านผืนเดียว ผืนบ้านผืนเดียว เมื่อกี้กันไปที่นิพพานท่านก็บอกให้แบ่ง กระจายตัวออกหลายสี สีละตัวละตัวละตัว ถ้าไม่สีเขาก็แบ่งเหมือนกัน แล้วนั่งข้างหน้าท่านถ้าแบ่งแล้วก็หมดเรื่อง ใครเจอตรงไหนก็ได้ แล้วก็พูดกันได้ใช่ไหมท่านนั่งข้างหน้าท่านท่านก็มาท่านเสด็จมาหมด พอท่านเสด็จมาหมด ไอ้บรรดาลูกมันก็แบ่งมั่ง แม่แบ่งพ่อแบ่งแม่ลูกก็แบ่งเขาก็แบ่งมาเขาเก่งกว่าเราซ้ำ แล้วต่อไปไปมาทำไงไหม ก็หนูเป็นลูกเนี่ยหนูต้องนั่งตักสิ พอนั่งตักมันนั่งสองแสน นั่งคนมันนั่งหมดสมเด็จท่านก็เลยหัวเราะแล้ว สมเด็จท่านเป็นพ่อเนี่ยพ่อทำมาหมดพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าหลานหลานพ่อเขาก็อย่างนี้แหละ แล้วก็ท่านเลยชมให้สองคนคนที่ประพันธ์ที่บอกมันเก่งนะสองคนเนี่ย มันช่วยงานหนัก แล้วก็เขาเลยบอกก็หนูมาเรียนโดยสมเด็จปู่เลย ทำเรียนไม่ใช่ไหมครับเพราะการสอนนี่ก็ต้องศึกษาไปท่านอยู่เสมอนะ เพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ขณะของท่านเองปั๊บเห็นหน้าคนปั๊บเพื่อสอนแบบหนึ่งใช่ไหม ของเราก็หม้อยาหม้อใหญ่ ต้มแค่นั้นน่ะยาดำมามาหาหญิงมาอะไรก็ใส่นะ ทีนี้เวลาลีลาการสอนก็ต้องเปลี่ยนตามท่านท่านโดยไม่ท่านจะว่าท่านไปเอง นี่พวกนั้นเขาก็ต้องเรียนเหมือนกัน เพราะเขาแค่พระพระอรหันต์เนี่ยไม่ใช่รู้รอบ พระอรหันต์ได้ช่วยตัวเองได้จะช่วยคนอื่นยาก คนที่รู้รอบช่วยคนอื่นได้ทั้งหมดก็คือพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ก็ต้องเรียนต่อจากพระพุทธเจ้าอยู่เสมอเวลาการสอนเวลานี้ต้องเรียนไปต่อเสมอ แต่ว่าวันนี้ดีลูกมาก เห็นนั่งปั๊บไอ้สองพี่น้องมันโดดปุ๊บ มันไม่เดินมันโดด แล้วมันกราบกราบมันกราบมันกราบกราบมันโดดปุ๊บ หนูไม่ลูกก็ต้องนั่งตัก หนูลูกหน้าแตกหนูก็ลูกเหมือนกันอีกทีนี้สองแสนเศษ นั่งเต็ม เขาตัวใหญ่ ลูกบนลูกข้างล่างใส่ไม่ได้ไม่ได้เลยตักขยายไม่ได้เว้ย แล้วก็เขาถามถามว่ามันนั่งแต่ทำไมพ่อแบ่งได้หนูก็แบ่งได้มันแบ่งนั่ง มันก็แบ่งเหมือนกัน เรากี่เสียงก็เขาก็กี่เสียงกันเขาก็ต้องแยกตามแบ่งตามจุดตามทั่วจักรวาล ไม่แบ่งชัด สมเด็จท่านเลยถามว่าไงมีความสุขดีไหมลูกบอกว่านี่มันสุขด้วยประการทั้งปวง ก็เลยมองดูข้างล่างบอกมันเข้าเขตไม่ได้ลูก บอกเลยบอกเข้าเขตไม่ได้ ถ้าจะตีด้านไหน ถ้าไม่ถึงแนวยาวมันจะเจาะด้านไหนบ้าง ไม่ไม่สำคัญ ไม่จะเจาะด้านไหนก็ไม่สำคัญมันเจาะไม่เข้า เราบอกว่าเจาะไม่เข้า ไอ้เรื่องธรรมดาแต่ก็มาไม่รู้ตัวโผล่สองกิโลสามกิโลเรื่องธรรมดาใช่ไหม รู้ตัวก็เตะวิ่งอ้าวไปท่านก็บอกว่าก็ตายมากแบบนั้นมันเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรา ท่านนี่สนุกนะ จะย้ายไปอะไรก็บอกนะ ไม่เป็นไรไม่ต้องมีใจฉันอยู่ตรงนี้ ที่ที่ตอนนี้ยังนาน เนี่ยมันหลับ ถ่าย สองวันสองวันเนี่ยไปปิดที่กาแฟมาดิ กลางคืนไปเข้าค่าย เข้ากรมพลสองเข้าแฟว่าฉันต้องฉันถ้าไม่ฉันทำงานไม่ได้เลยกำลังไม่มี เมื่อวานก็เลยสองถ้วย อ้าวถ้าไม่ฉันกาแฟก็ไปไม่ไหว เนี่ยถ้าฉันกาแฟเนี่ยท้องมันติด วันนี้มันไม่ถ่ายเร็วดีนะ ถ้าขีดตะไคร้ให้แบบมาเสกพยันยิ่งแล้ว มันขุนไปไหน ให้ลูกน้องมาเสกพยันให้ได้ ยังไงคุยกับสายพัก ใครใคร นะ ไม่ได้พวกเอาจริงยังไม่เอาด้วย แต่ปกติแล้วก็เหนื่อยแล้วทำไม่ได้มันทำส่งเดชได้มันเลยของประเภทนี้ เวลาทำพระเจ้าต้องจะต้องเสด็จที่จะทำให้ต้องก่อน ก่อนบวงสรวงให้รู้เรื่องผมยังไงนั้นก็ไม่ทำแน่เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่อง ไอ้แบบนี้ที่หลวงปู่ชุ่มชุ่มโดนมาแล้ว หลวงปู่ครับพระนี่ดีไหมครับช่วยดูครับหลวงปู่ก็รับมาดูมาถ่ายรูปไป ทำไปเอารูปไปเป็นโฆษณาหลวงปู่ปลุกพระแล้ว แล้วนี่แกจะทำไปไหนแกคนเดียวไปทั้งปีมันไปทำไม คนเดียวพยันทั้งกลมเบลอไปไหนกัน ฉันฉันเคยทำให้ใครหรือไม่ฉันไม่เคยทำให้ใคร ทำถ้าทำของพระพุทธเจ้าทำมาต้องมาทำไม่ใช่ไม่ใช่เราทำไม่ทำมันทรงเดชได้ไหมเลย เราทำศึกนั่ง ไปไม่ถอนตัวเลยสามสิบปีพระพุทธเจ้าทำมาทีเดียวไม่ได้ นั่งว่าบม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  นี่นี่หมาไม่ก็พูดภาษามาโอ้โห เอ๊ะมันพูดภาษากูดีกว่า ปานไอ้พูดภาษาหมาเป็นไหม เดี๋ยวนั่งผม มันหมาไม่พูดอะไรวะ ผู้ฟังไม่รู้เรื่องมาเห่าลงเลย
นับพยาน
นะ
นับพยาน นับพยานเฉยๆว่านับอยากจะพูดเต็มแก้วได้หยิบผิดที่ชูมือไว้
อ๋อ
นับมาเท่าไหร่ไม่พูด
ที่เครื่องไข่แล้วก็คุณเสีย อ๋อนั่นสงสัยเครื่องไข่หลง นะ อ้าวเนี่ยจะสีตีขมหรือว่าเอาเท้าเครื่องนี้นี่ว่า อ้าว อ้าววันนี้ไปแล้วเลย ทุกคนนี้ไปแล้วไอ้หมอนั่น นั่งหลบข้างหลังเนี่ย บางทีก็เก่งนะมันทำแย่ๆมัน เรา ถ้ามาอย่างนี้ถ้าซ้อมมันนั่งซ้อมกับเขาก็ดีมันชิน ใช่ไหม แต่ว่าถ้าเราจะไม่เราไม่ควรคนคนนั้นเขาซ้อมแล้วก็ไปตามมันเรื่องมันให้มันชิน จะลมได้คล่องตัว ต่อไปก็ต้องพันเสือในปุพเพนิวาสัมติญาณพยานต่างๆพยานให้คล่องตัวนะ เจโตปริยญาณร้ายแรงมาก สำคัญมากเราจะไปไหนได้ไม่ได้เพราะตัวเนี้ย ต้องดูจิตมันใสขนาดไหนครับ ถ้ามีสีปั๊บในช่วงเวลานั้นขับถ้ามันใสเป็นกายทั้งดวงให้ได้ มันชำระก็อยู่แค่นี้ เพราะว่าไม่ได้ทำเพื่อเป็นเบ่งกับใครเราทำเพื่อชำระตัวเอง ถ้าเราทำเพื่อชำระตัวเองถ้าเราคล่องเห็นคนปั๊บมันรู้เลย พอเขาบอกชื่อพระชื่อคนไปถึงไหนไม่ต้องบอกครับ โกหกก็รู้ ไอ้จิตมันบอกชัด อันนี้มันขึ้นแก้ว ขึ้นแกจะได้ขนาดไหนก็ตามถ้าแกดำปื้อแล้วแกก็หกทั้งเพนะ เพราะว่าคนที่เขาได้แต่เขาก็ไม่บอกนะ ตั้งแต่ที่เขาได้แต่เขาไม่เบ่งนอกจากเข้ากลุ่ม เข้ากลุ่มหมายถึงว่าคนพวกเป็นคนพวกเดียวกันแม้จะเพิ่งเจอหน้าเนี่ยเขาก็รู้ว่าพวกเดียวกันหรือเปล่า คำว่าพวกเดียวกันเป็นสายเดียวกันเป็นอันดับเดียวกันหรืออันดับไม่เท่ากันแต่เป็นสายคำว่าสายเดียวกันนี่ก็หมายว่า เดินไม่ผิด ไม่หมายว่าต้องอาจารย์เดียวกันไม่ใช่อย่างนั้นนะสายก็สายพระพุทธเจ้า อันนี้เขาจะคุยกัน อย่างนั้นพูดถึง โอ้ยไปเจอที่แบบเบ้อเบ้อบะบะ ทำท่ามันก็ไอตัวอะไรก็ไม่รู้โบ้โบ้บ้าดีถามไปทำมันมองมองนุ่นมังคา เหมือนกับคนไม่รู้ภาษาเลย คนสำคัญ ที่คืนนั้นที่ขึ้นไปแล้วสมเด็จต้องบอกลงมาว่าเสริมเตือนบอกหลวงพ่อจำไม่ได้ที่เจ้าพ่อคำแสนให้ไป วัดไม่สวย วัดสำคัญ ตอนหนึ่งที่ผู้ชุ่มจะเข้านิโรธสมาบัติถ้าไปอยู่ที่นั่นแล้วก็กลับมาที่กันไปคุยผู้ชุ่มเนี่ย สวายเขาขับรถนกก็นั่งมาข้างหน้าด้วยกันแล้วนั่งคุยสองคน แม่บอกว่าถ้าหากว่าท่านไม่ป่วยนะท่านจะเข้านิโรธสมาบัติร่วมโดยหลวงปู่ทุม คุยกันสองคนข้างหลังอนบโมตาเหลือกแล้วก็คุยกันเรื่องนี้ เอ้าคนนั้นแจ๋วเลยเงียบอยู่ตามลำพัง ถ้าถือไอ้สองคนข้างหน้าทำไมเกี่ยว มันรู้เรื่องไม่รู้เรื่องอะไรอย่างก็คือเขาคุยกันสองคนเนี่ย แต่ว่าก็ต้องโดยคนข้างหน้าเหมือนกันที่รับฟังเนี่ยมันจะ มันจะฝืนนะไม่ฝืนถ้าลงก็เป็นมิจฉาทิฏฐินี่คุยไม่ได้เหมือนกัน ถ้าคุยแต่สองคนข้างหน้าลงนรก ลงนรกเพราะอะไรเพราะว่าไม่เชื่อก็ไม่เชื่อบ้าๆบงๆก็เสร็จเลย ลงนรกไปพอมายิงบ้าไม่รู้กี่ชาติ นั่นหนูห้าร้อย ห้าร้อยจริงๆนะ ถ้าเป็นเศษกรรมเนี่ยอะไรก็ตามแตะปั๊บมันห้าร้อยชาติจริงๆบ้าก็บ้าห้าร้อยชาติง่อยก็ง่อยห้าร้อยชาติถ้าไม่เต็มห้าร้อยแกทำบุญเท่าไรก็ตามก็จะไปนิพพานไม่ได้ งั้นพระอรหันต์เขาจึงหลบตัว สังเกตพวกพระอรหันต์ทั้งหมดเขาทำด้งเด้งด้งเด้งตามเรื่องตำราของเขาแต่ว่าตัวเขาเดียวของคนนี้มันไม่ไม่สะสมเงินที่ใจง่าย แต่พวกนี้สังเกตเงินเข้ามามากเขาก็มาเก็บ นี่เป็นนี่เป็นจุดสังเกตนะ ถ้าตรงมีเงินส่วนตัวไว้เป็นพิเศษก็ใช้ได้นะ ไอ้เงินเขาถวายเป็นส่วนตัวนะจริงแต่จิตเขาเสื่อมเป็นอะไร เขาสามารถจะเอาเงินจำนวนนี้มาใช้เป็นส่วนกลางได้นะใช้ได้ ไอ้พวกส่วนตัวจริงๆเนี่ยมันมันมันตัวจริงๆเลยนะ ความจริงพระนี่เงินส่วนตัวมันไม่มี เขาถวายส่วนตัวตามอัธยาศัยนี่ถูกต้อง ตัวเองมีสิทธิ์จะซื้อก๋วยเตี๋ยวก็ได้ซื้อกาแฟก็ได้ซื้อยารักษาโรคก็ได้ถ้าถวายเป็นของสงฆ์ไม่ได้ยารักษาโรคก็มาซื้อไม่ได้ถ้าสงฆ์ไม่ลงมติ ไม่เงินส่วนตัวเนี่ยถ้าเหลือจากความจำเป็นเนี่ยต้องไปทำส่วนกลางหมด ก็ต้องคิดว่าถ้าไม่ใช่พระเขาถวายนะ อ้าวลืมตรงเนี้ยเห็นไหม ถ้าไม่บวชพระเนี่ยใครก็ไม่ให้ฟรีๆโธ่จะนำดูแล้วดูอีกไปทองอ่ะ ไง ทองดีๆแท้ๆนะสงสัยอยู่นั่นน่ะ <laughs> เนี่ยคิดแค่นี้ก็แล้วกันใช่ไหมข้อเท็จจริงลืมตรงนี้ คือพวกที่มีสตางค์ส่วนตัวไปซื้อไร่ซื้อนาเนี่ยลืมตรงนี้ นั่นก็ลงนรกในแง่ มันส่วนตัวแบบพระไม่ส่วนตัวแบบฆราวาส เขาบอกแล้วในภาวนาว่าสมควรเป็นสมณะบริโภคเนี่ยลืมอ่าน สมควรสมณะบริโภคมันมีนาให้เช่าไม่ได้ ซื้อข้าวขายถ้าขายเป็นส่วนตัวนะถ้าเป็นของสงฆ์นี่ไม่เป็นไรใช่ไหมแต่เอามาแล้วบำรุงสงฆ์ทั้งหมดนี่ไม่เป็นไร ก็ลำบากเหมือนกันนะ ก็ในตอนนี้เขาก็เพิ่งมีกันเยอะนะแต่ท่านก็ไม่บอกตัวท่านเลย ในประเทศไทยเราก็เพิ่มฟูกันเยอะนะ แล้วเราก็ที่พูดเกี่ยวกับก็ไม่ได้ใครใครเป็นใครก็ไม่ได้ เดี๋ยวนี้ก็เลยไม่อยากรู้ว่าใครเป็นใครก็ช่างทั้งหมดเลยหมดแล้ว ใครเคยได้แล้วก็ช่างของมันแล้วก็แล้วก็ดึงพวกเราเมื่อกี้เด็กคนเมื่อกี้เนี่ย พอถึงนั่งปุ๊บพงทิพย์มาเลย วันนี้น้องหนู ตอนน้องแกมันเกะกะแบบนี้ว่ะ มันมันดื้อ <coughs> อะไรกันบอกวันนี้แกเข็นให้ได้นะ น้องแกก็ต้องฟัดให้ได้ เมื่อกี้มาเปล่าอ่ะ มาเลย ไปบนถามว่าแกทำไมไม่อยู่เนี่ยบอกแบ่งแล้วแบ่งแล้ว แล้วแบ่งบอกแกเข็นเอาไปให้ได้ แล้วนั่งนั่งว่าเฮ้ยมองมองไอ้เด็กคนนั้นอะไรแล้วก็ไม่ได้มองแล้วก็มองผ่านเพราะพอผ่านไปทีก็ดู ก็ก็นั่นก็มองผ่านไปทีแกพงทิพย์มายืนอยู่ข้างหน้าบอกน้องหนู แต่ถ้าน้องแกดีแล้วแกเขียนไม่ได้ถ้าถามทำไมปล่อยน้องเกะกะแบบนี้ มันดื้อที่ ไอ้คำว่าดื้อหมายความว่ามันก็ต้องมีกฎกรรมบางอย่างบังคับ ไอ้คำว่าดื้อเสียนั่นมันไม่ไม่ใช่ เพราะว่าไอ้คนที่จะต้องดื้อกันนะไอ้ดีมันไม่ไม่ทำบางอย่าง กรรมที่เป็นอกุศลเดิมทั้งมาบีบใจ เห็นที่เป็นชอบ ถ้าคนทุกคนต้องการดี นั่นพระพุทธเจ้าท่านจึงไม่ติใครว่าชั่ว พระพุทธเจ้าไม่มีการติใครว่าชั่ว ใครก็ทำไม่ถูกท่านก็มองมองให้มัน มองมองถ้าได้จังหวะท่านก็เตือน ถ้าหากว่าเขาว่าไม่ได้จังหวะไหมถ้าว่ากรรมที่เป็นกุศลยังแทรกใจอยู่เตือนเท่าไหร่ก็ไม่มีผล นี่คนมันมีทั้งดีและชั่วถ้าชั่วเข้าก่อน ก็ต้องรอจนกว่าชั่วมันจะคลายตัวไปแล้วก็ดีเข้าถ้ามันมองดี ว่าเมื่อไรมันจะดีอย่างพระวักกะลิสามปี แล้วก็ ท่านนาถพรามก็สามปี นะ